กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันห่างไกลแห่งหนึ่งในภูฏาน มีเจ้าชายรูปงามผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม และจิตใจดีงามอาศัยอยู่ แม้พระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์ แต่ก็ยังทรงนอบน้อมถ่อมตน ทรงรักธรรมชาติ พระองค์ต้องการที่จะให้พลเมืองอยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืนและอนุรักษ์ วันหนึ่ง ในขณะที่พระองค์กำลังออกสำรวจเข้าไปในป่าลึก ซึ่งอยู่ในเขตราชอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ก็ได้พบกับทะเลสาบอันเงียบสงบ ซึ่งรายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่อันเขียวชอุ่ม เมื่อทรงเดินทางสำรวจริมฝั่งทะเลสาบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ได้พบกับเต่าสีทองสวยงามตัวหนึ่ง ซึ่งติดอยู่ในตาข่าย มันพยายามที่จะตะเกียกตะกายเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากตาข่ายนั้น แต่ดูเหมือนว่ายิ่งมันดิ้นมากเท่าไหร่ พันธนาการของตาข่ายนั้นก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนมันเริ่มจะหมดแรง เจ้าชายผู้เมตตาเห็นเช่นนั้นก็สงสาร จึงได้ปลดพันธนาการนั้น และปล่อยมันคืนสู่ทะเลสาบอย่างปลอดภัย แต่ก่อนที่เต่าทองนั้นจะหายไปกับท้องน้ำ มันก็ได้หันหน้ามามองเจ้าชาย ผงกหัวให้อย่างสำนึกในบุญคุณ ในเย็นวันนั้น ขณะที่เจ้าชายกำลังเดินเล่นอยู่ริมทะเลสาบ ใกล้ที่ประทับชั่วคราวนั้น พระองค์ก็ได้พบกับหญิงสาว รูปโฉมงดงามนางหนึ่ง พระองค์ทรงตะลึงกับความงดงามนั้น แต่ไม่ทันที่เจ้าชายจะได้พูดคุยด้วย นางกลับวิ่งหนีหายไป เจ้าชายตามหาอย่างไรก็ไม่พบ วันต่อมาในเวลาเดิม เจ้าชายก็ได้พบกับหญิงสาวอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ทั้งสองได้พูดคุยกัน เจ้าชายหลงไหลในความงามและความใจดีของหญิงสาว พวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันทำความรู้จักกัน และตกหลุมรักอย่างสุดซึ้ง แต่พอเวลาผ่านไป หญิงสาวก็วิ่งหนีเจ้าชายอีกครั้ง ทำให้เจ้าชายทรงทุกข์ใจมาก ในวันต่อมาในเวลาเดิม เจ้าชายก็ได้พบกับหญิงสาวอีก ในครั้งนี้พระองค์ตัดสินใจขอหญิงสาวแต่งงาน ทันใดนั้นเองก็เกิดแสงประหลาดขึ้น ร่างกายของหญิงสาวมีแสงสีทองเปล่งประกายและอยู่ในชุดอันแสนงดงาม หญิงสาวได้แนะนำตัวกับเจ้าชายว่า นางเป็นนางฟ้าที่ถูกสาปให้มีชีวิตเหมือนเต่า จนกว่าจะมีคนใจบริสุทธิ์มาช่วยเหลือ รักนางอย่างจริงใจและขอนางแต่งงาน จึงจะพ้นจากคำสาปนี้ และนางฟ้าก็ได้ตอบตกลงที่จะแต่งงานกับเจ้าชายด้วยความยินดี นางหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข ข่าวการแต่งงานของเจ้าชายกับเต่าที่กลายเป็นนางฟ้าได้แพร่กระจายไปทั่วอาณาจักร บางคนไม่เชื่อและสงสัยในตัวของนางฟ้า ด้วยความแตกต่าง ผู้คนจึงไม่ค่อยให้การยอมรับที่เจ้าชายอันเป็นที่รักของพวกเขาจะแต่งงานกับนาง อย่างไรก็ตาม เจ้าชายยังคงแน่วแน่ในการตัดสินใจ และยืนหยัดด้วยความรักอันจริงใจของพระองค์ ไม่นานนัก งานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ก็ถูกจัดขึ้น มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมงาน ด้วยพลังเวทมนต์ของนางฟ้า ได้นำความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดีมาสู่อาณาจักร ด้วยความดีความเมตตาของนาง ทำให้ผู้คนค่อยๆให้การยอมรับ และตระหนักถึงการให้อย่างบริสุทธิ์ใจ ยอมรับนางฟ้าเป็นเจ้าหญิงของพวกเขา หลายปีผ่านไป เจ้าชายและนางฟ้าใช้ชีวิตร่วมกันอย่างกลมเกลียว ปกครองอาณาจักรด้วยสติปัญญาและความเมตตา เรื่องราวความรักของพวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งรักแท้ ที่สามารถเอาชนะรูปลักษณ์ภายนอกและความคาดหวังของสังคม เจ้าชายผู้แต่งงานกับเต่า ถูกเล่าต่อๆกันไปเป็นทอดๆ ให้ผู้คนได้เห็นถึงพลังของความรักที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาจากภายในสู่ภายนอก และการยอมรับในท้ายที่สุด ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้านจากประเทศภูฏาน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ